จังหวัดสมุทรสาครต้องมีผู้แทนที่มีคุณภาพ ที่ผ่านมา เราต้องยอมรับว่า ผู้แทนของเราที่ผ่านมา ไม่ได้ทำบทบาทอย่างแท้จริง โอ้ยเป็นฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้หรอก ในเรื่องของระบบสภา คุณพูดได้ทุกคนครับ เพราะทุกคนเป็นสมาชิกสภาเหมือนกัน ทุกคนถ้าบอกว่าถ้ามีโอกาสเป็นสสก็ทุกคนก็เป็นสสเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาฟังแนวความคิดของท่านที่3นะคะว่าถ้าได้มาเป็นสสจังหวัดสมุทรสาครแล้วท่านจะทำอะไรให้กับจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ครับ
ในการนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญคุณชวพลวัฒนพรมงคลนะคะผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
เชิญครับ
เมื่อกี้ถ้าจะตอบคำถามว่าอยากจะทำอะไรเพื่อสมุทรสาครอย่างแรก จังหวัดสมุทรสาครต้องมีผู้แทนที่มีคุณภาพ ที่ผ่านมา เราต้องยอมรับว่าผู้แทนของเราที่ผ่านมาไม่ได้ทำบทบาทอย่างแท้จริง บทบาทของผู้แทนเขตคืออะไร ผู้แทนสสแบบแบ่งเขตเนี่ยชัดเจนครับเป็นผู้แทนที่จะต้องไปพูดแทน เป็นผู้แทนที่จะต้องไปนำเสนอ ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผ่านระบบของสภาการอภิปรายต่างๆนะครับหลายครั้งมีการพูดถึงว่าโอ้ยเป็นฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้หรอกไม่จริงครับผมผ่านการทำงานในระบบของสภาท้องถิ่นมา ในเรื่องของระบบสภาคุณพูดได้ทุกคนครับ เพราะทุกคนเป็นสมาชิกสภาเหมือนกันทุกคนถ้าบอกว่าถ้ามีโอกาสเป็นสสก็ทุกคนก็เป็นสสเหมือนกัน เพียงแต่เราได้ ทำใช้โอกาสนั้นหรือไม่ นี่คือสิ่งแรกที่ผมบอกว่าถ้าผมได้รับการเลือกตั้งไปเป็นสส ผมจะเริ่มจากตัวผมก่อนเป็นผู้แทนที่มีคุณภาพ